มาพบพักชองมาลีมาเอซีชาวมนุษย์ บอกตามจุดที่มันมา ตัวเราปรารถนานี่วะ ถ้าได้เป็นเหนือห้องจอมมาลา ตัวของข้าคงสุขกายสบายใจดี ถึงจะเป็นตายหรือรายดีมาเนอไม่มีแน่ เอามันรู้กันสิเว้ย ว่ายักษ์จะตาเป็นทำไม่ได้